ถามเนี่ยไปเบิ่งหมอเพิ่นว่าแนวใดแน่
ไปเบิ่งหมอนะ
โดย
แม่เพิ่นนะ
โดย
เพิ่นว่า พญาอินทร์ลงมาเอา
โอ
อืม
แต่เพิ่นเกิดแล้วละอันเพิ่นน่ะมาเกิดแต่หังยังแต่ห่างซื่อ
้
อืม
เออ
มาเกิดแล้วบัดนี้นั่นพญาอินทร์นั่นเป็นผู้บ่าว
โอ
แล้วลงมาไป้ดูเห็นเมียเพิ่นคุยกันแต่หึงแล้ว
อื
หากแต่ว่าบ่
อ้า
ม
ทันได้เอาไปบัดนี้มันนักแน่นดอกเพิ่นเอาไป
อืมอืม
เพิ่นเว้านั่นพญาอินทร์นั่น
โดย โดยโดยโดย
เอาไปวังหังวังมีวังสวัสดิ์เสวย
โอ้ยใครอยู่เนาะคันว่าสิเนาะ
อืม
แม่ก็ดีใจ
โดยคันว่าไปทุกข์ไปยากคือเฮา
โยเนาะเอาไป
แม่น
นี่โว้บ่อยากให้ไปเด้อืม
แม่น แม่นอยู่
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับสาบัวมื้อนี้อยู่เฮือนของน้องนิงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะมาเยี่ยมยามหลานน้อยเฮ็ดหยังเด้นี่ อ่าสบายดีเด้อพากันเฮ็ดหยังอันนี้
เออสบายด
สบายดี
ขั้นพัก
โดยโดย
ี
ช่วยพักช่วยหย
เฮ็ด
อ
าเฮ็ดเวียกื
นี่แหละน่ะ
ม
อื่นนะเฮ็ดบุญ
เฮาเฮากระต้มมื้ออื่น
เออห่อกระต้ม
ฮื้อแม่นบุญ
เออเฮ็ดเวียกนี่แล้วนี่เขา
อืมบุญหลานน้อยกะ
นั่นน้อยกันนะอุ้มอยู่บ่มี
นอนรับ
นี่เขาเป่าไผ่
ผู้เบิ่งนับแล้ว
เป็นดีไรอันเพิ่นยัง ให้แอบคือเก่าอยู่บ่
อ่าใครแน่
ข้าไปตัดมานี่ได้
แม่น
อืม
นอนที่ไหนอยากกระตื่น
ล้างผักล้างหญ้าเตรียมไว้
เตรียมไว้
เพิ่นว่าซื่อ
อ
แล้ว
เพิ่นว่าซื่อืที่นอนคนผู้เพิ่นว่า
ม มันยังสิขั้นชมบ่อันนี้
สบายดีเด้
เออขั้นสม
อแม่เด้อ
สบายดีเด้
อืม
โดย
อ
อืม
สบายดีเด้อตูเด้
อืม
เออสบายดี
อ เฮ็ดหยังอะน่ะ
เออ
ขั้นชม
นะขั้นสมพักนี่
โอ้ไว้
อืม
เออว่าให้หมู่กินมื้อนี่แล้วสิเฮ็ดห่อกระต้ม
เตรียมให้ใส่งานนี่บ่ โดยมื้ออื่น
อืมอืมอืม
เออ
ห่อข้าวต้มบ่
เออห่อกระต้ม
อื มจ้าเอ
ว่าให้ย่อหมูย่อหยังนี่แล
รับ้ปุ๋ยเลย
ว
แสบตาได้เนาะ
นอนอยู่แล้วค่ะมันอยากให้
เอ๊ะกะ เสร็จแล้ว
มันบ่อยากมันนอนนี่สิแล้วก็จอดนี่
อืม
แล้ว
ได้น่ะ
ใส่ผักหยังกะหล่ำ
บ่ได้ให้ปานใดบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ผักกะหล่ำ
ให้แน่
อืมอืม
เปลี่ยนให้ได้สีหน้าเพิ่นนะ
ให้พอนะบ่อันนี้อันนี้บ่ได้เอาอีกบ่
เออเพิ่นช่วยใส่ลาบใส่แกง
ที่แล้ว นอนน้ำสิแล้ว
อืม
โดย ได้เต้านมใหม่ยังให้อยู่บ่ซะ
ตัดหากตัดหยัง
ข้ามันกินตัวนี้มัน
ไปชื่ออยู่ใช่นี่
เอามันได้ดู
ของแม่บ่
กินแล้วมันย่อยลงมันกินไม่ได้มันก็เอ
อืมอืม
เครียดเนาะ
อเครียดอันนี้มัน
อืม
เป็นเป็นโลบ่
แม่ไปอะเอื้อเอื้อเอื้อก็อิ่ม
โลเท่าไรนะ
ดูสาพันธ์บ่
บ่ให้ปานใดแต่เก่า
อืม
สาพันธ์
มันทูมันเพื่อมันจะได้
จักโลนะ
จ้ะ
กิน
โดยโดย
เป็นชื่อ
โอ้ยว่ะ
ป้าเตรียมผักบัว
เออ เออ
ลึงนะบ่เพิ่นกินเต้านม
นึ่งแล้วค่ะหัวนุ่มอ่อนเพิ่นเอามานี่แล้ว
ผักบัวก็ซื้อเป็นกิโลเลยเนาะ
โลสา
ไม่
อืม
พันบ่ผักบัวโลสาพัน
ลาน
อืมโลสาวพันเนาะ
โลซาว
ของแม่บ่พู
ก็มีแต่ จักบาทสาวบัว
หออันนั้นได้ซะหอมได้ซะ
สามสิบกว่าบาทนะพี่น้องเอ้ย
ต้นหอมได้ซะ
อันต้มยังสมอนะแม่
นึ่งข้าว
เออหนึ่งเขา
โอ้
ชุ่มเคยมาแรง
โอ้โอ้
เออ
อืมอืม
ชุ่มเคยเนาะ
เออชุ่มเคย
ผู้ทางเชิงทางซานเล่าเพิ่นก็กล้าเกียม
อย่างก็มีเตรียมไว้
ล้างถ้วยบวงเรียบร้อยเนาะ
อื มเตรียมไว้เนาะ
เฮ็ด
กะเล่าคนแพ้คนหลายอยู่บ่แม่
จังว่าแตงหมูแน่
โอ้แต่หมู่แพ้
แตงหมูแพ้ กะ จักฮอดบ่ฮอดเงินสตาร์ก็เตกไม่เวน
ฮอดแล้ว
ฮอดบ่
โดย
แพ้เด้อเงินสตาร์เด้อว่ะ
ไก่เนาะ
โดย
แม่นั่นเพลง
บ่ฮอดบ่กล้ามาได้เนาะ
ให้อันทั้งแม่เพิ่นไปใช้นะแม่นิงเพิ่นไป
มาคือเก่า
เพิ่นไปตลาดไป
ใช้
โอ
ซื้อเครื่องมาเมียนนี่แล้ว
้ไปตลาดบ่อืม
มาชุ่มเคยชุ่มหยังแล้วมันหยังแล้ว
โดย
ซื้อของอยู่ของกินได้เนาะ
จักแลอัน นี่กะหน้าไก่จักไผไปเพเด้อเด้อ
อืมสาวบัว
โดยโดย
เพสาบัว
เพิ่นแพ้เจ้าเลย เพราะว่าเอื้อยเพิ่นไปกรุงเทพเด้
มาเบิ่งมาแย่งช่อยกันแม่น
ยังยังหมูมาบ่
มาเบิ่งมาแย่งช่อยกันนั้นมันไปบ่ได้
ยังยัง
อืม
ยากด่านน้อยนี่
แม่นแม่นแม่น
สิใส่เข้าไปเขาว่าบ่จักมาจะได้เราบ่ได้อยู่เฮือนกูจะท่าเพบัดเวลาเพิ่นมา
อืม โอ้
หา
โอ้ยังโชคดีได้เนาะเขาเข้ามา
โดย
แม่น
เนาะ
แมนแมน
แม่นอยู่
มันหลงเขาอยู่
ว้า คุณ
อืม
มา
ได้
เตรียมพัก
เยี่ยมมาคอยเด้อมาให้
หอม
โดย
กำลังใจ
อ่
โดยป้า
แน่เห็นหน้า
า
สบายดีตู้
กัน
สบายดี
พักมาใช้ลายแท้น่ะซื้อ
สบายดี
โดย
โดย
ออกไปซื้อพักหน้าแม่จันในสองนาน
อืมเท่าไรนะ
อืมเท่าไรหัน
อืมนานห้าสิบ
เท่าไร
อืมอืมชื่อเป็นนานเลย
โอ้แสนหนึ่งบ่ฮะ
เออ
โอ้
น่ะเอามาล่างมาหยังใส่นั่นไว้น่ะ
คือสิแล้วหน้างานนี่เนาะเบิ่งหาแสนหนึ่งกับโอ้หลายได้ใช่เว้ย
อยู่ได้ถุงไหมคะ
หองออกพักหอมเป๊ะมานี่
แม่น
ถ้าว่าแกะออกก็ได้
อืมยังบ่พอหอเปน่ะ
ยังไม่ได้เอามา
สีเด็ดบ่เด็ดบ่นี่ว่าเฮ็ดแนวใด
เอามาใส่ลาบนี่เนาะ
ว่าแล้วเด็ดไว้บ่ว่าหากมันน่ะ
อืม
อันนี้นะ
แม่น
เด็ดแน่นี่
โอ้โดยโดย
เด็ดแน่นี่
ยาวเนาะ
กะ
ได้ตัว
อื
ไปเอารถเราอะพอหองต้องใช้พื้นที่
ม
เออ
เราอะ
พ่ออยู่หรอกหัน
โอ้แสน
เออ
พักหอม
หนึ่งแน่ซะบัว
มาล่างวะเราอะมาล่างไว้ใส่นั่นไว้นั่นเนาะ
อืมบักหลายเนาะ
เออเออเออโอ้ยกระเป๋าอยู่พุ่นกระเป๋ามาจก
เมทา
อื
ใส่เพิ่นน่ะ
ไหน มีเข่งเลยใส่เข่ง
มโต
หน้ามักพักนะทองซะ
ตรง
หมักหมักหุ่งหมักหยังก็บ่หลายเนาะช่วงนี้เนาะ
เท่าไป ทองว่ามักพักนะ หน้าเพิ่นสิสั่งเอาอีกอยู่
อืมเพราะว่าโอ้
บ่มีตัวนี้หรือว่าบ่
เฮือนเฮาก็บ่มีเด้เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่พอบ่
เท่าอีห้องนั่นบ่ได้ไม่เวนเสียมา
ช่วงหนึ่งอะหลายหลาย
อ่าเรียนแล้วเสียมาอยู่หลายอยู่นาเรา
มาหุ่งบ่ โอ
เพิ่นเสีย้มา
โดยโดย
หมักผักหมักต้นก็ถ้าว่ามีในพอปลูกถิ่มไว้อยู่เนาะเพราะเพราะว่าตกแรงมานี่ก็เจ้า
อืม คนแหละเนาะก็คือมื้ออื่นนี่ก็ห่อ
แม่น
เฮ้ยตัดก่อนบ่เฮ้ยตัด
ข้าวต้ม
แม่น
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
มักใส่แกงใส่หยัง
สิได้มาซอยเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
มาเด้อ
<laughs> เนาะนางเนาะ
มาซอยแน่นางมาเป็น
อันนั้นเอาไว้ไว้นั่นเนาะ ไว้ใส่ละไก่น่ะเนาะ
กำลังใจให้แน่เนาะ
<laughs> รับปุ๋ยเลย
เรือหน้าเวนไฟเรือรังเวนไฟก็เต็มที่เลยอันนี้
ตัดได้จังล่างเลย
โดย
หาม
อ่า
สิหายแล้วบ่นะกลางค่ำ
อืม
คิดฮอ
กลางคืนได้ซะเพิ่นแกะหายนั่นอยู่บ่
กะ
เด็กน้อย
บ่ให้คำเฮาอูบแล้วประทับปงน่ะมันบ่นอน
เพิ่นดึงนะ
อ๋อเลิกมือแล้วอะ
แล้วก็เปลี่ยนกันผู้ตู้นอนได้พอมีแห้งแต่ไม่ตู้
เออ
นอนต่อ
อืม
แล้วก็น้องนิ้ง
น้องหนึ่งน่ะปลุกยากเดียวนี่
เออเราเมื่อยบ่
เมื่อยนี่ไม่จ่ายเอาเลยแม่
นี่อายได้บ่เขา
เมื่อยนะบ่ว่ากลางเว้นกลางคืนก็แล้วเพิ่นบ่ลุก
เออเราเมื่อยอะไร
อืมอืมเพิ่นเมื่อย
เมื่อยนะ
อืม
เมื่อยเพิ่นก็ได้
อืม
อ้ายเพิ่นว่าอยากไปหาเงินเนาะมึงเด้อเลี้ยงเออเพิ่นว่าแล้วมีงานแล้วเวียกว่า
สิไปแล้วบ่
ว่าอยู่มันนั่น
นี่แหละ
อืม
แหละมันป้าลูกบ่ได้ดอก
จักบ่ว่ามันช่วงใจมันนั่นแหละ
บ่มันช่วงใจ
อืมอืม
มันจะบ้ามันสิไปได้กว่า
อืมหาเงินมาเลี้ยงลูกก็ได้ละกันเนาะ
อย่างไดบ่ามันขึ้นไปมันบ่มีแล้วก็
ซื้อนมได้เนาะ ถ้าเพิ่นใหญ่อีกหน่อยหนึงก็โอ้ยเพิ่นกินก็
แม่น
อื
ถือว่า
คำว่าเพิ่นพุ่น
ม
หลายขึ้นได้นี่
แหน่เพิ่นนั่นผู้ให้เพิ่นไปอยู่ว่ะ
บ่จักเพิ่นเพิดนำได้นี่
แม่นก็แม่น่ะนอนจะตุยเสะอยู่หั่นยังบ่ได้อาบน้ำ
อืม เอ้ยได้เสือใหม่แล้วนี่
แม่นเสื้อแม่น้องนิวเอามาให้
วินเนอร์โอ้แม่น้องนิว
อืม ทำแล้วหนาวแล้ว
ให้หลาน
โดย
เนาะต้มน้ำบ่ต้มน้ำอุ่น
เพิ่น
อาน้ำอุ่น
อาบน้ำอุ่นบ้านนี่ก็เข้าไปห้อง
อืมหน้าตา
อาบให้
อืม
เปลี่ยนแล้วนะ
แหงบ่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 
อ่ะนอนนอนนอน
นอนใช่ลูกนอน
มันหลาย ลงมาได้บ่ดิ่งแม่นะ
แม่น
อืม
ผู้ลงคนเดืองเป็นผู้
แม่นแม่นแม่น
อือ
อ้าวเราได้กินนมเลยเด้
อืม กินนมเก่งคือสั่งเลย
อืมเรากินนมเก่ง
ๆหายังอ่ารีบไปหาได้เนาะ
นอนคือแล้ว
เราบ่ห่วงแล้วเนาะว่า
แม่น
แม่ก็บ่ห่วงแม่ไปดีละ
แม่นแหละไปสบายอยู่เด้บ่ได้ยากได้ซา
ไปสบายอยู่นี่แหละนี่แหละเพิ่นเอิ้นคนไปสบายดีแต่ดีกว่าเจ็บกว่าสู้กว่า
อืมๆ
แม่น
ห้องเจ็บปวดได้เนาะ
แม่นเราบ่ได้ทรมานเนาะ
อือๆ
แม่น
อันว่าเช้านี่โลเพิ่นเพิ่นมาผือหน้าเจ้าบ่เพื่อนเจ้าบ่เช้า เออเออ เพิ่นออกไปเอาไม้ออกไปเอาไม้นี่โลเพิ่นอยากอุ้มหั้นแหละอยากอุ้มเราบ่ให้อุ้ม
อือๆ
อืมทางเฮาก็มันมันสีแรงๆอะเด้สิมาหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
แม่น
อืม
แม่น
กะอีนางน้อยกะนอน
นอนได้น่ะ
เอ้ยว่าสิยองสักบาทหนึ่ง
ตามยังไม่ขั้นเนาะ
นอนแล้ว
เรือไว้ชื่อว่ายังไม่ขั้น
เฮ้ยสิอยู่หั่นน่ะ
เออทางพ่อได้สับไปหา
พ่อเพิ่นพาไปตลาดไปซื้อ
น้ำน้ำ
โอ้เอารถยังอะนะ
ของมา
ต้มน้ำใช้ไข่
ขี่รถจักรไปซื้อแนวกินมา
ไปกับน้องนิงอะนะ
น้องหนิงแล้วก็ป้าเพิ่น
โอ
อืม้ ไผสิไปนอนไร่นอนนาคุมื้อนี้
บ่ได้มีไผเที่ยวเอา
ไปจอบ
อืม
ไปจอบเอา
เอากลางเว้นไปจอบเนาะ
กะ
ค่ำมาก็ไปผูกเอา
บ่ได้ย้านบ่เวลากันมีคนไปนอนกะบ่ได้
อืม
ก็คิดบ่บ่ย้านดอกผีน่ะย้านโตอันแนวนั้นแหล้ว
คิดบ่ โอ
นั่น้ผีนั่นแหล้วเพิ่นเว้าว่า
หึ
มันมีไปส่องหาอยู่เว้า
บ่
อืม
ไปเยี่ยมไปส่องมามื้อนี้บ่มีเพิ่นน่ะไปก็แม่เพิ่นว่าอ๋อมันเพิ่นเทียมแล้ว
เอา โอ
อืมๆ
ตะกี้นั่นสิแซวอยู่โดดอดบ่ได้เข้าไปเพิ่นน่ะ
้ บ่
บัดมามื้อนี้กูเที่ยวไปเดี๋ยวไปยืนมันบ่มีไผเนาะเพิ่นเห็นแต่ทางกองป่องบ่มีคน
อืม
ตาย
อ่า
อืม
เข้าได้เห็นบ่
อืม
เข้าอยู่หั้นแหล้วเที่ยวไปจอบเอา
อืม
อาๆๆ
กลางคืนก็ก็ไปอยู่บักจักไปมื้อสองเทื่อพู้น
เพราะว่าเฮ็ดแนวใดอันเฮาก็ทางตาบ่เห็นเนาะเฮาก็คิดย้านเนาะ
แม่น อันเพิ่นเว้ามันก็คล้ายๆอยู่
อืม
อาๆ
ก็เฮ็ดได้ไดเราเฮ็ดเพิ่นบ่ได้เนาะ
โดยโดย
ก็อยู่ไปซี้แหละ
อืมทางตาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่เชื่อก็บ่อยากลบหลู่นะก็คือเชื่อเนาะ
คือเชื่อเนาะเออบ่เชื่อคือเชื่อ
แม่น
เชื่อก็คือเชื่อบ้านนอกบ้านนาเฮานะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่นก็
อืม
มันเป็นยาเราก็
โดยโดย
คิดนำใจเรา
แม่นแม่นมันแล้วแล้วก็แล้วไปเนาะ
แม่น
สิเว้าไปก็เฮาก็ได้แต่
เราก็ย้านเราก็ย้านอีก
ก็ย้านทั้งตาบ่เห็นอีก
<laughs> แม่นๆ
ย้าน อย่าเว้าได้อันนี้น่ะ
<laughs> โดย
อืม
เงียบไปก็เงียบไปเลยเราย้านได้
โดย
อืม
พุ่นแหล้วฝนตกฟ้าลงเพิ่นจั่งสิพาหลานไป
โอ้จะสิอยู่เรือนเลยบัดนี้
อา
แม่น
โอ
เจ้าเห็น้ไร่เห็นนาหมู่หลังหลายสิพาหลานออก
ถ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
อืมๆอยู่สิได้เนาะมัน
โดยโดย
กับนอนกับพ่อเพิ่นนั่นแหละออกไปนอน
มา
อืม
พ่อตู้
นอน
นอนก็ต้อง
เพิ่นนั่นแหละ
อยู่เรือนพี่ใด
นอนสองคนเนาะเราบ่กล้านอนได้ผู้เดียว
สิให้นอนกับเขาแม่บักลาว
โอ
กับพ่อบักลา
้
อืม
วแล้วสินอนเรือนกับน้องหนิง
อื
กับหลาน
อืม
ม
น้อย
คันพ่อเพิ่นไปก็เนาะ
อันพ่อเพิ่นไปแล้วก็อยู่ซี้แหละ
กะทางแม่น้องนิงก็อยากให้ไปอยู่แม่นบ่
อยากให้อยากให้ไปอยู่อยู่ก็อุกใจมันว่าเงินก็บ่มีเมียก็บ่มีแหละปล่อยเราไป
พ่อเพิ่นก็ เออ เออเพิ่
อืมๆ
เราอยากไปอยากไปนำเอื้อยเพิ่น
นอยากไปเองเพิ่น โอ
เอื้อยเพิ่นอยู่พุ่นสอง
้ โอ้มีเอื้อยบ่อยู่พุ่นน่ะ
มีสาวดิดกับสาวเปิ้น
โอ
เพิ่นอยากไปก็ปล่อยเพิ่นไป้โลดแหละเนาะ
แม่น
แม่นอยาก
พอได้เงินมา
แม่น
ไปเอื้อยว่าอยู่ก็บ่มีเงินอยู่กับ
ซื้อนมให้ลูก
แม่น
มึงอุกมึงอังก็มาหาเงินนำเอื้อย
โดย
นะเอื้อยเพิ่นบอกนั่น
อืม
ก็จักสิไปเห็นไปง่ายเพิ่นอยากไป
ก็ คือเว้าแหละเนาะให้เพิ่นไปเบิ่งเพราะเพิ่นไปไปเห็นความเจริญ
แม่น แม่น
แบบว่าหูตานะชาวบัวเปิดหูเปิดตาว่าซั่นซะ
แม่น
แม่น
ก็เลิกคิดก็มี
แม่นแล้วเพิ่นก็ชื่นอยู่เดี๋ยวนี้
ก็ถ้าว่าคิดอยู่ก็ เออใครอยู่
อืม
กินข้าวกินน้ำบัดน่ะมึงเป็นหยังหำ
บ่
สิเป็นหยัง
ถ้าว่าอยู่แบบนี้ก็
เฮาดีใจว่าเพิ่นมีผู้เอากำลังใจมาช่วยเฮาได้มัน
เอ
อืมอืม
เฮาก็มีแฮงมันว่า
อ โดยโดยโดย
เพิ่นว่าเออซั่นบ่หำโย
อืม
นั่นก
ผมมีแต่ก็พ็ออุกขี่
ผู้นั้นมาผู้นี้มาก็ใครแน่มันว่า
ใครแน่เนาะยิ้มแย้มให้ซะเป็นกำลังใจให้
แม่น แย้มอยู่เพิ่นน่ะ
อืมบัดนี้ทางดองมาแล้วบ่
ยังอยู่ก็แต่เมื่อน่ะก็บ่ได้มาเลยโทรก็บ่ได้โทร
เอา เอาแล้วสิมาอยู่บ่มื้ออื่นจ้ะ
เพิ่นว่านั่นมา อยากมาก็มาบ่อยากมาก็อย่าเพิ่นว่าคำอยากช่วยก็ซ้ำอยากช่วยเพิ่นเว้าแบบให้นะมื้อนั้นก็
<laughs>
อื
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
ม
เฮาเพิ่นบ่พอใจแต่ว่าเพิ่นนั่นนั่นบ่บ่ได้โทรเลยบ่ได้โทรเพิ่นก็บ่ได้โทร
โทรใช่แล้วบ่ปะเนี่ย โทรได้ปะเนี่ย เอ้าเขาบ่คิดว่าสิมามอบเงินให้เรา
ว่าเพิ่น คือสิเป็นมื้ออื่นเนาะนัดหมายกันแล้วบ่
เพิ่นว่านั่นบักทอนโทรไปน่ะเพิ่นสิเอาเก็บผักเก็บหญ้ามา
โอ
อืม
ก็มาก็ยาเพิ่นเพิ่นมาแล้วก็ดีใจคือกันเฮาก็
้ แม่นแหละ
<laughs>
คือกลัวว่าหันหลังใส่กันรถ อุกใจได้ลงก็ได้นี่มาบ่มีหยังก็มาเบิ่งกัน
มันมันบ่ มันบ่แม่นสิว่าอ่าลูกเมียปะกันลูกเต้าเฮาเลิกลากันเนาะ
แม่นอืมมันเป็นเองมันอันนี้
มันเป็นเองเกิดเอง
อืม
แม่นอยู่
แต่ถามว่าเพิ่นเสียใจบ่ก็เสียใจเนาะคนเป็นแม่เนาะ
เสียใจแล้วว่าลูก
ก็บ่ว่าแต่เพิ่นเนาะ
แม่น
เฮาก็เสียใจคือกัน
เฮาก็เสียแล้วเฮาก็เฮาก็บ่จักความเฮ็ด
โดย
ก็แม่นว่าเฮาสิทันได้เฮ็ดหยังว่ะ
โดยโดย
ทั้งมาเนี่ยคบตาลองเพิ่นว่าสิมาอยู่ว่า
อืมอืม
อืม
เมื่ออยู่ได้ลองเลย
แบบเราสิคิดว่ามาแล้วก็เห็นหน้าลูกหน้าหยังเนาะเราก็บ่อยากมาง่ายใด
แม่นแม่น แม่น
อืมอืม
อืม
ขี้ฮอดเราก็สิเป็นลมตายจะว่าเหยียบฮู้ปันกันคนใบ
เอ
เพิ่นก็อยากไล่โตก็
อืม
อ
อยากไล่ไปเหยียบให้เพิ่นเพิ่นก็เอา
อืมอืม ก็บ่ติเพิ่น
เออ
ใบมือมาแยง
แล้ว
บ่ติเพิ่นได้แม่
เราว่ามาแยงลูกเราว่า
อืม
อืมแล้วก็สูญเสีย
โอ้ยเอาฮอดชิ้นเชือเก่าได้เมื่อ
เอาสินเสียแม่เพิ่นนี่
อืม
เอาเมื่อน่ะเมื่อแยงน่ะว่าเออเอาก็
เออ
มาล่างบ่ไม่ล่างบ่
เอาดองเอ้ย
หวาน
ได้ก็เอาว่ะขี้ฮอด
ล่างนะ
เออ
ก็แยงว่ะ
อืม
อืมอืม
ว่า
ลูกเนาะแล้วก็บาปเนาะ
แม่นมานั่นสิมาอยู่ดอก
โดยโดย
เพิ่นว่าว่าสิเอากล้วยเอาตองมาให้
อืม
มาห่อข้าวต้มมื้ออื่น
อืมแล้วทางนี้ก็กล้าเกียมมีหยังแน่จ้ะ
นั่นมานี่แหละเตรียมกะไล่อยู่อันเป็นกระต้มขนมก็ซื้อมาแล้ว
โอ
อืม
้
ก็พอได้ใส่ผ้าขาวนี่แหละ
โดยโดยโดย
ก็เพราะมันบ่ขาดผ้าขาวเฮา
อืมก็คือทางบ้านเฮานี่ก็มีลำวงลำเวงแม่นบ่ตู้บ่
บ่มีลูกเอ้ย ถึงว่าพังเบิ่ง
โอ
พังเบิ่งก่อนถอนมือมันก็มันเป็นเองมันลูกอะ
้ โอ
อืม้
หรือว่าเฮาต้องถามแก้วดองก่อนเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ให้เปิดก็มีเพราะว่าหากะยาเศร้าเด้
เออฮีดเพิ่นเนาะ
อืมอืม
แม่นบ่
หัก
ที่เพิ่น
ไปบ้านเพิ่นนั่นเพิ่นแจกพ่อเพิ่นนั่นเจ็ดมื้อ
หึ
เขาก็มักม่วนในจ้างตู้มันน่ะพอดเบิดคืน
โอ้ กะจักตู้คือกันโอ
คือกัน
โอ้เพิ่นก็มัก
ไม่โศกเฮ็ดเช่าคือเฮาดอกตามว่าไปนี่
้ย่านสิได้อยู่สังอ
เพิ่นมักม่วนคื
ืม
ไปแล้วก็เพิ่นก็จ้างตู้บ้านเพิ่นก็ม่วนอยู่สมควร
อกัน
โดยโดย
อืม
พอดบึ้มบึ้มนั่นแล้ว
โอ้เจ็ดมื้อหนึ่งเนาะโอ้ก็แสดงว่าฮีตคองเพิ่นก็สิคือกัน
เจ็ดมื้อกองบุญเพิ่นตั้งเฮือนบ้านเขาน่ะตั้งอยู่เฮือน
มักม่วนคือกัน
มักม่วนเพิ่นก็
อืม อันนี้เดินแคบที่สิไปปลูกตูบอยู่ใช่ใช่ไหม
ม่วนอยู่ จังว่าได้ปรึกษากันอยู่เดี๋ยวนี้จักสิตกอยู่ไส
หึ ทางใดนี่เบิ่งเด้อพี่น้องน่ะเบิดเท่านี้
กองกองบุญก็อยู่นี่แหละคนเขามามุ่งก็ตามห้องแน่เนาะ
ห้องนี้บ่ ห้องนี่
ขัง
ว่า
เป็นเรือน
เอาได้เนาะ
นี่แหละ
ครัวเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ค่ะ
เฮ็ดอยู่กินก็เฮ็ดอยู่หม้อง
มาไว้
อืม
นี้ข้างนี้แล้วก็
โอ
อ๋อ
ในคุ้ม
้
เขาก็เที่ยวพี่เขา
อืมคง
หึ
เที่ยวพี่เป็นนั่นเอาออกออกตูตู่เป็นฮะยันเป็นบ่พอือยู่
อ ม
พอเราเกิดลงมาจากนายมันได
ชาวบ้านมาก็ เออแต่ก็เฮาก็เที่ยวพี่
พื้นที่
แคบพี่น้องเนาะ
ไปตังเป็นขังเมื่อแรก
แคบลูกเอ้ย
แม่น
แคบแคบแมนอยู่
ตกอยู่ไงแหละแคบนี่แหละหูกี่ต่ำกันอยู่
<laughs>
แต่ก็เหยียบตีนกันไปเลย
โดย
อืม
อืม
เอากับบ่มีที่ได้เนาะ
ถ้าว่าสิตั้งเจเฮือนเพิ่นนั่นบัดทางออกเฮือนเราเนาะ
ทางออกเที่ยวออก
แม่น
ทางออกเฮาว่าสิเก็บเครื่องเก็บของไว้หันแม่นบ่
เที่ยวเขา สิเก็บไปหัน
โอ
แม่นแม่ยังก็อยู่หันเบิด
แต่งผ้าขาวจะคู่ก็สิแต่งอยู่หัน
้ โอ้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 หันเด้มันก็บ่สะดวกบ่ตารางเฮือนพอตู้เด้เป็นอะไรตารางได้บ่
บางคนน่ะสิอยู่หันบัด
นั่นแหละเฮาเฮ็ดเป็นตูบเลยบ่ได้บ่
บ่ได้ยันเพิ่นเอาเข้าตารางเพิ่นเนาะ
ว่า
เขาบอกว่าอย่าเอาเขาตาราง
อืม
โอ้บ่เคยเนาะบ้านเฮาบ่เคย
นี่แหละอยู่เดินเย่ในกองบุญได้
โอ
โตไปอ้อกไปทาง
ก็อยู่คือศพมื้อนั้นนั่นแหละเนาะ
เออเออเออ
แม่นแบบนั้นแหละลูกเอ้ยสิ
อืม แน่โดยโดยโดย
คนเขามาโม่กับมาใช้แหละชาวบ้านก็
สิอยู่เยะอยู่หันแหละ
อืม
อยู่นอกประเทศเนาะมันโห
ชาวบ้านก็อยู่นอกพอแล้วเฮาก็เอาเอาเต็นท์เอาหยังไปกลางเฮือนเพิ่นพุ่นเนาะ
เป็นเอาตังเออ
แม่น
อ้าวอ้าวเบะแล้ว
ที่ได้น่ะ
นอนหลับก็บ่ได้ใช้อูนะเนาะอุ้มตลอดบ่
อืม
ใส่กับมันบ่มีผู้วิทย์เลย
อื
มีภูเขา
ม
อืมมีผู้เฝ้าเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮาปะอู่บ่ได้เด้แม่นอยู่
ย้านเพิ่นให้แน่
แม่น
<laughs> สิว่าก็ย้านเพิ่นให้เนาะ
<laughs> มันเป็นไหน
อืม
อุ้มเอา
กอดเอาน่ะ
ติดมือก็อยา
เออถามเนี่ยไปเบิ่งหมอเพิ่นว่าแนวใดแน่
ไปเบิ่งหมอนะ
โดย
แม่เพิ่นนะ
โดย
เพิ่นว่า พญาอินทร์ลงมาเอา
โอ
อืม
แต่เพิ่นเกิดแล้วละอันเพิ่นน่ะมาเกิดแต่หังยังแต่ห่างซื่อ
้
อืม
เออ
มาเกิดแล้วบัดนี้นั่นพญาอินทร์นั่นเป็นผู้บ่าว
โอ
แล้วลงมาเห็น้ลูกเห็นเมียเพิ่นคุยกันแต่หึงแล้ว
อ้
หากแต่ว่าบ่
อืม
า
ทันได้เอาไปบัดนี้มันนักแน่นเพิ่นเอาไป
อืมอืม
เพิ่นเว้านั่นพญาอินทร์นั่น
โดย โดยโดยโดย
เอาไปวังหั่งวังมีวังสวะสวย
โอ้ยใครอยู่เนาะกันว่าสิเนาะ
อืม
แม่ก็ดีใจ
โดยคันว่าไป
<laughs>
โยเนาะเอาไป
ทุกข์ไปยากคือเฮานี่โว้บ่อยาก
แม่น
แม่น
ให้ไปเด้อืม
แม่นอยู่เพิ่นเว้านั่นบ่
อื ม
เพิ่นเบิดเท่านั้น
อืมอืม
เบิดอายุกับเฮา
เบิดเท่านั้นอายุ
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
แม่น
ประมาณนี้เนาะ
แม่ให้จับเบิ้ง
เพิ่นคุย
อ
แต่เพิ่น
กันแหน่เนาะบ่
คุยกัน
ื
ติเพิ่น
แล้วแต่
มอืมอืม
เฮ้
แต่เพิ่นนั่นไปแล้วยังแต่
ได้ไป เอาแล้ว
อืมมาเกิด
มาเกิดนำลูกเพิ่นแล้ว
โดยโดยอืม
อื ม
ว่า
เฮ้
ว่าง่ายๆคืออ่า
มาเกิดแบบว่าให้พ่อรู้สึก
ตัวตายตัวแทนน่ะนะ
อืม
แม่นอันเนี้ยเพิ่นว่าให้ตัดเอาแต่ก็ตัดแล้ว
เนาะ แบบนี้แหละ เออแน่น่เป็นหยังมาอยู่นำ
อืมอืม ตัดได้ก็เพิ่นก็บ่ค่อยให้เนาะ
บ่ให้
เออ
นั่นดิ
ฮู้อยู่กินข้าวกินนม
ข้าวกินอยู่ว่าข้าวนะให้กินนี่แหละ
กินนม ให้กินแต่มันให้
โอ
บัดกินข้าวมันนอ้น
อืม
อันบ่กินข้าวมันกับ
อืม
ให้กินหน่อยหนึงบ่วงหนึง
โอ้ยฉันเงินเอาไปพอมีเสื้อ
โอ
อืมอืม
แตก้ๆๆเสร็จแล้วก็ไปทาไปทา
ของเพิ่นเคยกินน่ะเด้
เคยแล้ว
อืม
อืม
กินข้าวแล้วก็มีแต่นอนมันบ่
เพิ่นบ่แล้วบ่อิ่มนะว่าแบบนั้นเนาะ
แนวบ่อิ่ม
แล้วแต่ว่าเฮาบ่ได้ป้อนหลาย
อ
อืมอืม
ป้อนเพราะมันเป็นเสื้อื
มโดยโดย
ก็นอนสิแล้ว
สาเหตุเนาะสาเหตุที่แม่เพิ่นเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะบางคนก็ว่าเป็นหยังถ้าพ่อแม่เพิ่นไปเบิ่งซี่แล้วก็
แม่น หากแต่ว่าเพิ่นนั้นมันมันพัวพันกันแล้วมันแบบ
หึ
โชว์อยู่แบบ
อืม
แบบป่วยแบบพัวพันคือเฮาลมกันเพิ่น
อืม
โดยนั่นแหละนั่นแหละ
อืมอืม
บัดนี้เลยลม
ค่อยซึมค่อยซับไป
แบบทางนี้ตกลงแล้วเพิ่นมาเอา
อ
โอื
ม
แบบผู้บ่าวมาขอนะเนาะ
ผู้บ่าวมาเบียนมาขอมาหมั่นนะคือเฮานี่เพิ่น
โอ
อืม้อืม
เว้านี่ บ่เป็นห่วงเป็นใยก็ย่าเพิ่นเอาไปวังหังวังมี
โอ
อืม้
เออแต่ว่าก็ย่าดอกคะแนนลูก
และแม่เพิ่นฮู้แล้วบ่
ฮู้แล้วบอกเพิ่นแล้ว
อื
อืมอืม
ว่าเออก็ย่ามันดองเอ้ยล่ะว่า
ม โอ้
เป็นหยังล่ะว่า
เฮาก็ทุกคนเนาะไปไปไวไปซ่าแค่นั้นเอง
อืม แม่น เออเฮาก็เชื่อเพิ่นนะเพิ่นเป็นหมอเนาะ
<laughs> โดย
แม่น
บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เพิ่นเฮาก็ได้เพราะว่ามันก็คันฟังไปฟังมาแล้วก็คือเนาะ
แม่น แม่นแม่น
<laughs>
ก็คือเพิ่นเว้าอยู่
โดยโดยอืมอีหล่าใหญ่ไว้เสียเด้อ
อ่านเออซะบ่เป็นหยังซะ
<laughs>
มาเยี่ยมแน่ค่ะ
โดยเนาะบ่ได้มาหลายมื้อเติบ
แม่น
<laughs> บ่ได้มาหลายมื้อก็ยังเปลี่ยนไปเนาะจ้ะบัวเนาะ
เยี่ยมแน่เด้ อซะ
อืมอืม
ยังบ่ได้อาบน้ำนี่น่ะดำหุยอยู่
โดยมื้ออื่นพ้อกันเลยนางเด้
อาบอาบ
มันพังแน่
อสิมาห่อกระต้มนำ
คู่มือบ่
เลยจ้ะเออเพิ่น
อ่า
โอ้โดยโดยโดยลูก
เว้าซื่อลูกเออเออพ่ออยู่ดอกอย่าให้อย่าให้ลูกอย่าให้
อืมมื้ออื่นมาพ้อกัน เอ๊ะว่ะ
ปะปะเออเออเพิ่นเว้าซื่อนอนลูกหลานนอนบ่เป็นหยังดอก
<laughs> โดยโดย
อาบคู่มือบ่น้ำเพิ่น
เด้อเด้อ เออเพิ่นเว้าซื่ออาบคุมื้อเออเพิ่นเว้า
อืม
อืม
ซื่อมื้ออื่นเพิ่นก็มาอีก
มื้อละเทื่อ มื้อ
บ่แม่นว่าสิ
เออ
ละเทื่อบ่
บ่มาว่าว่าสิมาอยู
เออเพิ่นยังสิมาเยี่ยม่เฮาอยู่โอ้ยมาเพิ่นยังบ่มา
คือผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
คือคล้ายๆเด็กน้อยสามสี่เดือนน่ะนะ
มันคือเฮาเว้านั่นนั่นนี่มันฟัง
เอ
คำเฮาเว้าได้หนึ่ง
อ เจ้าต้องใช้แต่ความดีความงามกับเพิ่นเนาะ
บัดเฮาเว้านั่นนี่เงียบสิได้นี่
อืมอ้าดีความดีความงามจ้ะบัวยิ้มตุ้ยเลย
คำเฮาเว้านั่นนี่นะให้ อืม
ได้ยินอยู่หูเขาปากบ่เป็นวะ
แม่นได้ยินใด
คำเฮาว่าได้หนึ่งนะให้บัดเฮาว่าเออบ่ได้เว้าหยังแพงอยู่แล้วก็
อื ม โดยโดย
อืม
นี่นะ
อืมเมื่อป้าเด้อจ้ะเด้อฮู้เด้อ
เพิ่นก็ฮู้เด้
ทางนี้เพิ่นบอกเมื่อปะเด้อลูกเด้ออย่าให้เด้อเอ้ยโดยจ้ะมาเยี่ยม
ลูกเมื่อป้าเด้อ
นอนอย่างเดียวน
แน่เด้ อจ้ะลูก
แม่
ะ
เด้อ
น
โอ้ยข่อยเย็นพี่บ่
ใหญ่ไวๆ
อ่า
ไป
ว่ะ
สบายดีใช่ไหม
ซะเฮาก็
สบายดีเด้
โด
โด
อ
ยโดยโดยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะเพิ่นมา
ยสบายดีดิ
แม่น
เบิ่งเพิ่น
ไม่ยังชาย
ขวดข้าวเพิ่นชาบัว
ไป
ถ้ามาใหญ่แท้อันนี้เบิ่งหันไข่เบิ่งดูเต็มบ่
ไข่แล้วหาไม่ไข่อยู่เดี๋ยวนี้
หาไม่ไข่ดูอ๋อ
พอปีนนะบ่
ชาบัว
เอาเรื่อยนี่หึง
อันนี้กับ
ป้
โอ
คือ
า
้โอ้เอ้ามือ
ไม่เอาได้
ลองว่าไม่ใหญ่กะโอ
เออลองเบิ่ง
้
ลองก็ฮ้อนแล้ว
เนาะ
เล็กๆว่า
อื
ก็ไปแบบเย็นๆได้
มผู้เพิ่นกล้า
ป้
โอ้ยบ่มีข้าวเย็น
เกียมพี่น้องเลยเนาะ
า
ยังอยู่บ่ข่อยเย็นเฮือน
อ่าทวนทวน
อืม หายทวนทวน
มีแล้วนะติ้วเข่านะ
แล้วไม่ขึ้นเอามาใส่ค่ะ
มีนะติ้วเข่า
ผู้ดีกระเทินไม่ใช่
แม่กระด้างบ่มีบ่
มีอยู่เทิงผมมีอยู่หนึ่ง
พอคนนะพระเจ้า
อืมคนได้เหนียวนะข่อย
ห่านพอคนเหนียวคือเอากันข้าวเย็นมาใช้จ้ะ
วิวิวิอะ
โอ้บ่ใช่แล้วบ่ใช่แล้ว
ข้าวเย็นคืออุ่นหม้อน้อยเลย
อืมยาแล้วมันสิมีแต่มีแต่ปิ้นกับสีซอย
ไปเอาน้ำไม่เท่าเพื่อน
ไปเอาไม้อันนั้นอันนั้น
ได้
เพื่อนมาไก่นะเอาน้ำชมพักให้เฮา
อืมกะเกียมเนาะ
แก๊สนั่น
สิดอกไป
อันนี้กับพี่น้อง
ฮะ
เราว่าเจ้าให้อยู่เอาน้ำชมพักให้นี่เฮาไม่ตู้บอก
เพิ่น ป้าเพิ่นก็ได้มา
มันสีอะไรเดี๋ยวนี้
ย่าเฮาบอกอืม
เกียมไว้หนึ่งข้าวเป่าไฟอยู่นี่คันว่าลมมาพี่มันสิบ่
ใส่แก๊สเอา
มันสีซอยเลยอะไร
ถูกตู่บ่
จังว่าเนี่ย
เนาะ
ขังได้เนาะ
ไม่ใช่เขาซอยมันนั่น
บ่มีหลายตังมา
หรือว่าไปหนึ่งทางพุ่นบ่ปูดเฮือนหลังพุ่น
อ๋อตัวไก่แท้บัดย่างเขามาหมุนย่างแล้วลงไปลงมา
บักท่าหมูบ่นี่
ตันหมูแล้ว
โอ
ของยัง้สิเฮ็ดตุ้มอยู่นั่นนี่
เออ
โอ
เอาไปเตามาอ้อมเอา
้ โดยโดยอ้อมเอาแล้วเฮาย่างเว้นทางนั้นเนาะ
เฮ็ดกินอยู่นอกเนาะ
ไอ้น่ะเอาจองไปยัง
เลาะตารางพุ่นได้เนาะ
ใช้จองนะมาถ้ามีจองก็เอาจองแหละ
ไม่ขึ้นนะ ไม่กระลามใหญ่ทั้งมัน
ประมาณนี้เนาะ
ห่านเพิ่งมีอยู่เพิ่ง
กะเกียมไว้
อืม
เอาไปมากระลำ
ไม่ก็ได้ไม่สบายเอาเลิกแก๊ส
ไปสาบัวเฮาก็
ไป
น้ำมัน
จะได้เดินทางเมื่อ
แช่เข่า
แม่นแม่น
เมื่อเฮือซ่านหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำโดยนี่แหละเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้สาบัว
ตอนนี้ก็กะเกียม อืมอืม
ตูบเพิ่นก็สิอยู่บังโลงศพเราเห็นเนาะ
อืมแม่น
โดย
โอ้ยน้ำทางนอกเนาะ
แม่นโอ้ยน่ะไปทางนั้นเพิ่นก็สิเยียนเพราะว่าที่เราแคบเด้
แม่น
เข้าใจเนาะ
พุ่นกองบุญเอาไว้เทิงเนาะ
แม่นแม่น
เตรียมเรียบร้อย
เออมากับพ่อน้องนิงมาสั่นเพิ่นไปอ่า
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มืออื่นก็คือห่อกระต้มเนาะ
เพิ่นไปยังก้อยสาบัวไปชื่อคลองบ่
ชื่อของของอยู่ของกิน
มื้ออื่นก็คือสิได้พ่อกันเฮา
แม่นแม่น
มาห่อกระต้มกระตาก
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกองบุญเนาะเอาขึ้นไว้ทางเทิง อ่า ก็คือมืออื่นนี่ก็สีได้อ่าห่อกระต้ม มือฮื้อ เป็นมือบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แวะเข้ามาอ่าเยี่ยมมายามหลานน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือประมาณนี้เลินห้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาจังไรกับสาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี